ตันกับอีก 400 ครับผมจะไต่ลวดสลิงได้หรือไม่ น้ำหนักเยอะแบบนี้ มาแล้ว โอ้โห ดูฮะ รวดเดียวครับ Well good ประสบการณ์นะฮะนะครับผม ส่วนใหญ่แล้วช้างไม่ค่อยชอบที่สูงนะครับ โอเคครับแล้วลงมาเลยครับ แล้วก็ดูการขอบคุณของไจแอนท์ครับถอนขาขอบคุณค่ะ น่ารักมากเลยนะฮะน้องเล็กสุดของเราครับ มาใบเตยครับ พร้อมแล้วเชิญฮะกำลังหยั่งใจอยู่ จะก้าวขาไหนวะ เอาขาไหนก่อนเลยวะมาพร้อมแล้วเชิญครับใบเตยนี่แหละฮะค่อยๆเห็นไหมครับ ด้วยประสบการณ์มีนิดเดียวฮะเขาค่อยๆขยับทีละนิด จนกว่าจะมั่นใจว่าขาขวาดีกว่า และก็ลงมาแล้ว ไม่ได้ยกเท้าสูงนะครับ ใช้ฝ่าเท้าลากระบบสัมผัสลวดสลิงกับฝ่าเท้านะครับนะฮะเพราะว่าลวดสลิงค่อนข้างเส้นเล็กครับ แต่น้ำหนักตัวขนาดนี้สามารถที่จะรองรับได้ดูนะครับ ค่อยๆเลื่อนมาทีละนิดนะค่อยๆก้าวมา ประสบการณ์ฮะโดยจากผ่านจากกลิ่นนะฮะงวงนะครับ ไว้คอยสูดกลิ่นของรุ่นพี่ว่าเดินเส้นทางไหน แต่เขาก็มีทีเด็ดเหมือนกันครับผมจับตามองให้ดีนะครับ เอาละฮะใบเตยครับ ค่อยๆเดินมาฮะพอถึงจุดแล้ว เขาจะทำอะไรให้เราได้ดูกัน Ladies and gentlemen, we have an exciting show for you. Okay. ใบเตยครับ จัดตำแหน่งให้ดีฮะ ขายังสั่นอยู่เลยครับผมโอ้ยแม่เอาแล้วเริ่มแล้วครับตอนนี้ กลับตัวแล้วนะครับ และอย่ากระพริบตาครับ one two three action เชือกเดียวครับ คือเขาครับ เชือกนี้ใบเตยฮะยืนเพียง3ขานะครับ10กว่าวินาทีด้วยกันนะฮะแล้วก็จะคอยดูฮะกับการกลับตัวนะครับ เชือกเดียวเท่านั้นที่สามารถทำได้แบบนี้ฮะกลับตัวบนเส้นลวดสลิงนะครับผมโอ้โหดูเหมือนจะง่ายนะแต่ด้วยความเป็นจริงแล้วนะฮะด้วยความเป็นจริงแล้วกว่าจะได้แบบนี้โอ้โหเวลาในการฝึกเนี่ยต้องใช้สมาธิฮะท่านผู้เกียรติทุกท่านครับ และก็การเอาใจใส่นะครับ เหมือนกับเราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงทุกชนิดแหละครับ ผมต้องมีการดูแลจากใจนะฮะเอาละครับเรียบร้อยครับ มาสุดยอดครับของความน่ารักของเขาขอบคุณค่ะ